อย่าเอาใจคนอื่น หากต้องฝืนใจตัวเอง การเอาใจคนอื่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะครับ จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นแหละ เพราะว่าการเอาใจคนอื่น การทำให้คนอื่นประทับใจ ทำให้คนอื่นถูกใจ เป็นหัวใจของการเป็นนักบริการที่ดี เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยก็ถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นนักบริการโดยอัตโนมัติ เมื่อหากว่าเราอยู่ในสังคมเนี่ยเราก็จะต้องทำหน้าที่ของความเป็นนักบริการที่ดี อ่า เป็นการเอาอกเอาใจคนอื่นเพื่อให้คนอื่นมองว่าเรานั้นเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่ friendly นะ สามารถที่จะเข้ากันได้กับทุกๆคน หรือว่าเป็นคนที่มีมารยาททางสังคม อันนี้ก็คือลักษณะของการเอาใจคนอื่น คือทำให้คนอื่นถูกใจ ทำให้คนอื่นประทับใจ ทำให้คนอื่นมีความสุข ทำให้คนอื่นไม่รู้สึกวิตกกังวล หรือว่ารู้สึกไม่ชอบในตัวของเราหรือการบริการของเรา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าหากว่าเราทำแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราเอาแต่ใจคนอื่นอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่สนใจหัวใจของตัวเอง ไม่สนใจความรู้สึกของตัวเองเลยนะครับ โดยเอาความรู้สึกของคนอื่นเป็นที่ตั้ง ให้คนอื่นมีความสุขก็พอ ให้คนอื่นประทับใจก็พอ ให้คนอื่นเขารู้สึกสบายใจก็พอ ตัวเราเองจะรู้สึกอย่างไรก็ช่าง ตัวเราเองจะไม่สบายใจ ตัวเราเองจะฝืนใจแค่ไหนก็ตาม เราก็ไม่ค่อยสนใจความรู้สึก แบบนี้ก็ดูจะเป็นการไม่ยุติธรรมสำหรับตัวของเราเองเกินไป เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราเป็นโรคนี้มากนะครับ ก็คือโรคของการ เอาใจคนอื่น แต่ต้องมาฝืนใจตัวเองนะครับ ก็คือ ใจเราเนี่ยเราไม่ได้มีความสุข เราไม่ได้มีความสบายใจ หรือว่าเราไม่ได้มีความเต็มใจที่จะทำอย่างนั้นเลย หัวใจของเราเรียกร้องอีกแบบหนึ่ง หัวใจของเราบอกอีกแบบหนึ่งว่าเราชอบ เราต้องการ เราปรารถนา เราสบายใจกับอีกแบบหนึ่ง เราสบายใจกับอีกลักษณะหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรากลับมาต้องมาทำในสิ่งที่มันฝืนต่อความรู้สึกของตัวเอง ฝืนต่อความ ต้องการความปรารถนาภายในใจของตัวเราเองนะครับ อันนี้ก็เขาบอกว่าไม่ยุติธรรม ถ้าหากว่า เราทำอย่างนี้เรื่อยๆไปนะครับ นอกจากจะไม่ยุติธรรมกับตัวเราเองแล้ว ไม่ให้ความเป็นธรรมกับตัวเราเองแล้ว เขาบอกว่ายังจะสร้างความรู้สึกกดดันให้กับตัวเราเอง แล้วเราก็จะสะสมความรู้สึกที่ฝืน ฝืนใจ ฝืนอารมณ์ ฝืนความรู้สึกของตัวเอง เรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะพอกพูน เรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าเราเนี่ยเกิดความรู้สึก เก็บกด เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ เกิดความรู้สึก บางทีเนี่ยมันเหมือนกับ มันเก็บไว้มากๆ จนกระทั่งว่ามันสะสมแล้วก็กลายเป็นความเครียดที่สะสมแล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าได้เช่นเดียวกันนะครับ กลายเป็นหนึ่งแหละไม่มีความ ไม่มีความ ภูมิใจในตัวเอง ไม่มีความประทับใจในตัวเอง ไม่มีความ เอ่อ เห็นคุณค่าในตัวของเราเอง เราจะค่อยๆลดคุณค่า ลด ลดความประทับใจ ลดสิ่งที่ภาคภูมิใจในตัวเองลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าเราหมดความภาคภูมิใจไป แล้วเราก็จะรู้สึกกลายเป็นคนโดดเดี่ยวซึมเศร้า เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเราเองเลย คนรุ่นใหม่ คนสมัยใหม่เนี่ย บางทีเขา คิดอย่างไรแล้วเขาก็พยายามที่จะบอกความรู้สึก แสดงความรู้สึกของเขาออกไปตรงๆ โดยที่บางทีก็อาจจะไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไรนะครับ โดยเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะก้าวร้าวนะครับ แต่หมายถึงว่าเขาสามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นของตัวเขาเอง ในมุมมองในทัศนคติในความรู้สึกของเขาออกไปว่าเออเขามีความต้องการอย่างนี้ เขาเห็นว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้ เขาเห็นว่าแบบนี้คือถูก แบบนี้คือผิด แล้วเขาก็สามารถที่จะนำเสนอความคิดของเขาเองออกไปให้กับคนอื่นได้รับรู้รับทราบแบบตรงไปตรงมา โดยที่ไม่ต้องเกรงใจว่า เอ๊ะ ถ้าพูดอย่างนี้ไปแล้วทำอย่างนี้ไปอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกอย่างไร รู้สึกเสียใจหรือไม่ หรือรู้สึกไม่ประทับใจในตัวเรา รู้สึกเกลียดเรา รู้สึก อ่า ไม่ ไม่ชอบเรา เขาก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น แต่ว่าเขาได้ เขาไม่ เขาเรียกว่าไม่ ไม่กบฏกับตัวเอง <laughs> ไม่กบฏกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่กบฏกับอารมณ์ของตัวเองที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้น ก็คือเขารู้สึกอย่างไร เขาก็พูดไปงั้น จริงๆแล้วประเทศที่เจริญนะครับ ส่วนมากแล้วเขาจะทำให้ คนของเขาเนี่ยนะครับ กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะ คิด กล้าที่จะพูดออกมานะครับ อย่างที่ตัวเองคิด อย่างที่ตัวเองมีความรู้สึก เพราะถ้าหากว่าเราเก็บความรู้สึก เก็บความรู้ เก็บประสบการณ์ เก็บ อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง <laughs> นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดเห็นอะไรต่างๆ ที่มันอาจจะก่อให้เกิดประโยชน์ก็ได้ แต่ว่าเราไม่ ไม่ ไม่แสดงออก ออกไป เราไม่นำเสนอออกไปเนี่ย คนอื่นเขาก็ไม่รู้ไม่ทราบ แล้วก็ไอ้สังคมประเภทที่ว่ากดทับความ ความคิดเห็น บอกว่าเปิด เปิด เปิดกว้างให้แสดงความคิดเห็น แต่เมื่อมีคนแสดงความคิดเห็นออกไปแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเขา ก็ ให้แสดงความคิดเห็นไปอย่างนั้นแหละ จริงๆก็มีธงอยู่แล้ว แบบนี้ก็ ก็ทำให้คนที่จะแสดงความคิดเห็นก็ไม่กล้าที่แสดงความคิดเห็นนะครับ อนอกจากจะไม่เปิดโอกาสแล้วบางทีเวลาแสดงความคิดเห็นไปแล้วก็อาจจะมีโทษมีภัยตามมาด้วย อาจจะมีคำพูดคำจา กระแนะกระแหนหรือว่าคำพูดคำจาที่ คล้ายๆกับว่า ตำหนิหรือว่าดุด่าก็ได้นะครับ อันนี้ก็คนก็ไม่ค่อยอยากแสดงความคิดเห็นนะครับ สังเกตเห็นว่าในโต๊ะประชุมหรือว่าใน วงการสนทนาหรือว่าการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆ เราก็มักจะเห็นว่าคนไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นนะ คนจะนั่งเฉยๆหรือว่าแสดงความคิดเห็นให้น้อยที่สุด หรือว่าสงวนท่าทีไว้ไม่เปลืองตัวไม่เจ็บตัวนะครับ อืม เอายังไงก็ว่ากันตามกันไปอย่างนั้น คือสังคมนั้นจะไม่เจริญนะครับ อันนี้จะพูดตรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กสังคมขนาดกลางสังคมใหญ่ระดับประเทศระดับโลก ถ้ามันเป็น คุณพูดอยู่คนเดียวแบบนั้นก็แบบนี้ไม่เจริญนะครับ ก็ต้องแสดงความคิดเห็นมาแล้วก็ก็ แล้วก็มาวัดกันด้วยเหตุผล แล้วก็มาต่อสู้กันด้วยเหตุผล แล้วก็ เหตุผลใครดีกว่า หรือว่าอะไรมันเป็นความคิดที่มันดีกว่าที่มันเป็นแนวทางปฏิบัติ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะอะไร the best practice ก็คือแนวทางปฏิบัติ หรือหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุด คือเรามาระดมสมองกันเพื่อให้ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ให้ได้ สิ่งที่ดีที่สุดแนวทางหรือว่าหนทางการปฏิบัติ วิธีปฏิบัติที่ดีที่สุดนะ แล้วเราก็ ปฏิบัติไปตาม ตามมติที่เราตกลงเห็นในที่ประชุมอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งบอกว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ก็คือการสั่งการไม่ต้องประชุมก็ได้นะครับ หรือว่าประชุมสั่งการก็ได้แบบนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คนเราเนี่ย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเองหรือว่า หลายๆประเทศนั่นแหละ ก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยหรอกประเทศเจริญแล้วทั่วไปบางทีก็ไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องเป็นประเทศแบบประเทศไทยเราเนาะ ก็คือส่วนมากแล้วคนน่ะจะค่อนข้างจะเก็บความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าฝืนความรู้สึกของตัวเองเพื่อที่จะเอาใจคนอื่น เพื่อที่จะให้คนอื่นประทับใจ เพราะฉะนั้น ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไป แสดงความรู้ที่แท้จริงออกไป แสดงความเห็นที่หัวเรา สมองเราคิดสั่งการมาอย่างนั้นเราไม่ได้ไม่ได้บอกไปอย่างนั้น หรือเรามีความรู้แต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะถ่ายทอดออกไป ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นออกไป แบบนี้ก็จะทำให้คนเราก็ อยู่ในภาวะจำนน อยู่ในภาวะที่ต้องฝืนใจทำอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าไม่อยากให้ เรานะจะต้องฝืนใจตัวเองก็ให้แสดงออกมา เด็กรุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเออเวลาเขารู้สึกอะไรเขาจะแสดงออกมาแบบตรงๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างก้าวร้าวกับตรงไปตรงมานะครับ ตรงไปตรงมาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็ก้าวร้าวอีกอันนึง <laughs> ก้าวร้าวก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ส่วนการตรงไปตรงมาก็คือเขาแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะครับ มันคือไม่ได้ไม่ได้มีท่าทีที่จะข่มขู่คุกคามอะไรใคร หรือว่าต้องการที่จะดูดีดูเด่นดังไม่ใช่นะครับ ก็คือแสดงความคิดเห็นในมุมมองทัศน ทัศนคติของตัวเอง ในมุมมองของตัวเอง ในความคิดเห็นของตัวเองที่จะทำให้ที่มีความคิดเห็นต่อเรื่องนั้นๆ แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับ เรื่องนั้นมากที่สุด เกิดประโยชน์กับสิ่งที่กำลังพูดถึงสิ่งที่เรากำลังนำไปสู่การปฏิบัติให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่บางครั้งเนี่ยเราก็ฝืนใจตัวเองมากเกินไป เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ควรที่จะกล้ากล้าได้แล้วนะครับ กล้าที่จะออกมานะครับ ออกมาบอกว่าเรารู้สึกอย่างนี้ เราต้องการอย่างนี้ ถ้าเห็นในมุมของมุมมองของตัวเอง ในมุมมองของเราเนี่ย เราเห็นอย่างนี้ เรา เห็นว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนคนอื่นจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้เราได้แสดงความเห็นอย่างนี้ออกไป ถ้าส่วนใหญ่เขาเอาอีกแบบหนึ่งไม่เอาแบบเราก็ไม่เป็นไร แต่ในในอย่างน้อยนะครับ เราก็ได้แสดงความรู้สึก แสดงความเห็น แสดงความ เขาเรียกว่าอะไร มุมมองของตัวเองออกไปแล้วนะครับก็คือไม่ได้เสียใจแล้วอย่างน้อยได้ที่สุดได้พูดไป นะครับแล้วถ้าหากว่าในการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยเขาปฏิบัติไปแล้วปรากฏว่า วันใดวันหนึ่งเขาไม่ได้เลือกแนวทางที่เราเสนอไปนะครับเขาเลือกแนวทางอื่นแต่ปรากฏว่าแนวทางนั้นปรากฏว่าเอาไปใช้แล้วมันมันมีปัญหาข้อขัดข้องติดขัดเนี่ยเขาจะคิดถึงสิ่งที่เราเคยพูดไปทันทีที่เขาไม่เลือกในในตอนนั้นนะครับ ก็กลายเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้แสดงทัศนะออกไปเพราะฉะนั้น รู้สึกอย่างไรก็อยากจะให้แสดงความรู้สึกแสดงความเห็นแสดงความต้องการออกไปตรงๆนะครับแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่าจะมองว่าเราเป็นคนอย่างไรอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ไม่ฝืนตัวเองนะครับไม่ได้นำความรู้สึกฝืนเก็บกดสะสมไปเรื่อยๆจนเครียดแล้วก็กลายเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวซึมเศร้าแล้วมันลงที่ตัวเราเองทั้งหมดทำไมเราจะต้องให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของตัวเองเพราะชีวิตนี้คือชีวิตของเรา ไม่ใช่ชีวิตของคนอื่นถ้าชีวิตนี้เป็นของคนอื่นเราก็ต้องให้คนอื่นประทับใจแต่ถ้าชีวิตนี้เป็นของเราเราก็ควรที่จะให้เราเองนั้นประทับใจเขามีคำพูดอันหนึ่งที่ อยากจะพูดทิ้งท้ายไว้ในคลิปนี้นะครับว่าเราเราเกิดมาเพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเราเองเพื่อที่จะสร้างความสุขความประทับใจความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเราเองความเห็นคุณค่าตระหนักเห็นคุณค่าในตัวของเราเองเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะให้ใครประทับใจ ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจ กดแชร์ไปให้กับคนอื่นได้รับชมด้วยหรือว่าสำหรับเพื่อนๆอยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ติชมกันเข้ามาได้ชอบหรือไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามเป็นเพื่อนกันก็ขอให้กด subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ